เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อนะครับคันนี้ โตโยต้า วีออส ครับ เครื่องเกียร์ดีสีสวยปี ศูนย์ห้า ครับคันนี้เป็นโฉมไฟหยักนะครับโฉมไฟหยักแล้ว minor change แล้วครับ สีดำสวยๆ เครื่องดี ห้องเครื่องเดิมๆ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ แอร์เย็นขับดีครับ ภาษีไม่ขาด รถบ้านๆสภาพเดิมๆตามนี้เลยครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ในราคาสุดคุ้ม หกหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เป็นตัว E นะครับ หนึ่งจุดห้า E เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า เบาะผ้าไม่ขาดครับ ห้องโดยสารสมบูรณ์ครบๆแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด แผงประตูสวยครบทั้งสี่บาน สนใจก็ไปทดลองขับกันครับ นัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลย ตัวรถยังสภาพดีนะครับ เบาะห้องโดยสารสะอาด สีอาจจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุตามรูปนะครับล้อแม็กยังสวยยางยังดอกหนาไปใช้กันได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ